สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราวันนี้ผอมมาจะาพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ที่ถูกขนานนามว่านักล่าบนท้องฟ้าแห่งอนาคตนั่นก็คือ MIG 41ปี2026หรือที่หลายคนเรียกกันว่ารุ่นสืบทอดของ MIG 31เจ้าสุดยอดอินเตอร์เซปเตอร์ที่เคยสร้างชื่อเสียงเอาไว้ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นและบอกได้เลยว่าเครื่องนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา แต่เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีอากาศยานรัสเซียสิ่งแรกที่ทำให้ mig 4 1กลายเป็นที่จับตามองก็คือความเร็วเครื่องนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถทยานได้ถึงความเร็วระดับ m a C ซีถึงแมตซีจหรือประมาณ4เท่าของความเร็วเสียง ซึ่งถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายใจง่ายมันสามารถบินจากกรุงมอสโกไปถึงลอนดอนได้ในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่ากว่าเท่านั้นความเร็วระดับนี้ทําให้มันสามารถเข้าโจมตีหรือสกัดกั้นศัตรูได้อย่างรวดเร็วและยังทําให้คู่ต่อสู้แทบไม่มีเวลาตอบสนองนอกจากความเร็วแล้วเพดานบินก็เป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ธรรมดา MiG 41สามารถบินได้สูงถึงเกือบ40กิโลเมตรซึ่งถือว่าสูงกว่านักบินขับไล่ทั่วไปเกือบเท่าตัว นั่นหมายความว่ามันสามารถเข้าถึงชั้นบรรยากาศใกล้อวกาศและถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆอย่างเช่นดาวเทียมซอร์แนมหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงด้านการออกแบบภายนอก mig 4 1ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูลมิคอยานแต่ถูกปรับโฉมให้ล้ำสมัยมากขึ้นตัวลำมีลักษณะเพรียวแหลมใช้วัสดุคอมโพสิตและไทเทเนียมพิเศษที่ทนต่อความร้อนสูงเพราะเมื่อเครื่องบินบินที่ความเร็วเกินแมสซีอุณหภูมิพื้นผิวลำตัวอาจสูงถึงหลายร้อยอง,องาศาเซลเซียส ดีไซน์จึงต้องทั้งเบาแข็งแรงและปกป้องนักบินไปพร้อมกันในเรื่องของระบบอาวุธ Mig-41 ได้รับการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ทั้งในบรรยากาศและนอกชั้นบรรยากาศมีข่าวลือว่ามันอาจรองรับขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่หายากในเครื่องบินรบยุคปัจจุบันรวมถึงยังมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกยกระดับไปอีกขั้น ด้วยเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรพร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์และช่วยนักบินตัดสินใจทำให้ MiG-41 ไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ความเร็วแต่ยังมีความฉลาดและทันสมัยในเชิงดิจิทัลด้วย อีกหนึ่งจุดที่หลายคนตื่นเต้นก็คือ MiG 41มีแนวคิดรองรับการทำงานแบบไร้นักบินหรือ UAV โหมดหมายความว่าในอนาคตเครื่องบินลำนี้สามารถบินโดยไม่ต้องมีนักบินประจำการเหมาะสำหรับภารกิจเสี่ยงสูงหรือการสอดแนมลึกเข้าไปในดินแดนศัตรูเมื่อพูดถึงสมรรถนะโดยรวมหลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องนี้ถูกสร้างมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือ MiG 41ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินสกัดกั้นเชิงกลยุทธ์ หรือ interceptor ของศัตวรรษาใหม่ไม่ใช่เพื่อดวลหมัดต่อหมัดแบบ dogfight แต่เพื่อป้องกันน่านฟ้าขนาดใหญ่และรับมือกับภัยคุกคามที่รวดเร็วที่สุดในโลกแม้ว่าในตอนนี้ยังมีคำถามมากมายเกี่ยวกับการผลิตจริงและงบประมาณแต่ถ้ามองในแง่เทคโนโลยี mig 4 1ถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความพยายามในการผลักดันขีดจำกัดของมนุษย์สู่อนาคตทางการทหารมันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่คือการประกาศว่ารัเสเซียยังคงต้องการเป็นผู้นำด้านการบินทหาร สำหรับใครที่หลงไหลในโลกแห่งเทคโนโลยีการบิน MiG 4 1คือหนึ่งในเครื่องบินที่ควรจับตามองมากที่สุดในทศวรรษนี้เพราะมันรวมเอาความเร็วความสูงเทคโนโลยีดิจิทัลและความสามารถใหม่ๆไว้ในแพ็กเกจเดียวและนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของ MiG 4 1ปี2026ที่ผมอยากเล่าสู่ทุกคนฟังถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับโลกแห่งอาวุธและเทคโนโลยีการบินครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ